Creeper ช่วยสู้แล้วพวกเรา
นี่มันเออวะ
โอ้โห creeper โอ้ย creeper ตัวเล็กแม่งโจมตีโคตรแรงอะ
ไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยค้างค้างชิบหาย
ค้างเลยอะ
เออ
โอ้ย ทำไมบิ๊กครี creeper ตัวเล็กทำไมมันโจมตีแรงจังวะมาพวกเราช่วยกันสู้
เพื่อจะตายแล้วเนี่ยแป๊บเดียวอะ โอ้ยเบียร์โอ้โอ้โอ้เบียร์ช่วยด้วย
โอ้ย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 
เบียร์พระเจ้าจอดมันโยนมา
อืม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 เอ้ยเอ้ยจะเออ อึบอึบอึบอือหืออือหืออือหือ
เฮ้ย เราค้างเว้ย
อือหือ
เห็นมาสีแฮ
โอ้ยอือหือ
เราก็ค้าง
เราเด้ง
โอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรเข้าใหม่ได้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนลุมโดนลุมโอ้ยค้างค้างโอ้ยกระตุกโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดหลุดหลุดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่แหลกแน่ทีนะ ไปช่วยเธอก่อน
โอ้ยโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเละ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 โอ้โหเอาตาย
ไปช่วยกับตันโอ้โห
big creeper ตายแล้วเย้คนจัดการเว้ย มาโอเคฮะ มาตัวต่อไปฮะ
ตัวอะไร
เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอาละ
เดี๋ยวไปที่ไกลๆก่อน
อืม
โอ้จามเรามาดิ
รอพี่เอากันดีบ้า
ไอ้อยู่ไหนอะ
จะทิ้งเพื่อนเหรอ ฮะปิ้ว
ไอ้มาแล้ว
โอ้ยเจ็บไอ้ห่ำ
เยี่ยม
เร็วใหญ่โอ้โห มึงเหาะได้เหรอ
ใช้พลังอะ
เราเจ๊เจ็บปะ
ไม่เจ็บ
เฮ้ยแล้วมันเดินเองโว้ยอ่ะมาแล้ว
พลังมันไม่เจ็บหรอ
นี่มาตรงมาตรงต้นไม้นี่ดิ
แล้วอืมวิว วิว
มา
วิว
part นี้เราแค่เอาสองตัวพอนะฮะ เอาตัวต่อไป
โอ๊ย อยู่ไหนกันเนี่ยอ๋อเจอแล้ว
เอาเลยนะ
อืม
พูดไอ้น้ำมันโอ้ยช่วยกันตีช่วยกันตีเร็ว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 
โอ้ยอยู่นี่มาแล้วพี่น้อง
โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
ใช้ตู้เดิมไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้โหแม่งโดนไอ้น้ำมันตบตบเข้าต้นไม้เลย
โอ้ยเชี่ยวตาย
ตบโดนตบเข้าต้นไม้
ผู้ใครตายวะ นี่เอ็นเดอร์แมน
แต่ที่รู้ๆยังไม่ตาย
ข้างบนแล้วเนี่ยเอ็นเดอร์แมนเฮ้ย
ไอรอนแมนไอรอนแมน
เอ็นเดอร์แมน
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกโคตรเลยตอนนี้ฮะ
มันอยู่เกาะเก้ามันอยู่เกาะเก้า
เฮ้ยมันอยู่เก่าๆนี่ว่าจริงๆด้วย
ตัวนี้มาเลย
เฮ้ยมันยิงแม่งเลย
เออ
ไอ้สมหน้า
ตายไปตัวหนึ่งแล้วพี่เอิร์ก
ลงน้ำไม่ได้เด้ลงน้ำไม่ได้ลงน้ำไม่ได้ลงน้ำไม่ได้
เดี๋ยวกลับไปคน
ปิ้
ลงน้ำไม่ได้ลงน้ำไม่
ฟ้าเร็ว
ว
ได้แป๊บนึงเดี๋ยวค่อย
เอ้ยมองไม่เห็น
มาแล้วจ้า
ลงน้ำไม่ได้ลงน้ำไม่ได้เด้ลงน้ำไม่ได้
มองไม่เห็น
ปิ้
ลงน้ำไม่ได้เด้ลงน้ำไม่
เดี๋ยวมองไม่
ว
ได้แป๊บนึงตีดูเดี๋ยวมันหนี
เห็น ดูดิกลับดิ คนเห็นเขามองไม่เห็น
อุ้ยเรานี่ก่อนละครับ
เดี๋ยวคนดูมองไม่เห็น
คนดูมองไม่เห็นเลยไอ้มองไม่เห็น
คนดูเขาก็มองไม่เห็นเหมือนกันเลยโอ้ย
อุ้ยสาวแล้ว
เนี่ยปรับให้ถึงเนี้ย
โอ้โห
อืม โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยแล้วจะตายดิ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเฮ้ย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  Enderman Enderman
เลิกเล่นเลิกเล่นก่อนนะ ไปแล้วพี่น้อง
เออเออไอไอไปไปก่อน
มีการประชุมครั้งยิ่งใหญ่พี่น้อง
ไม่จะไปไหน จะไปไหน
การประชุมครั้งยิ่งใหญ่
การประชุมครั้งใหญ่เดี๋ยวไอเขาก็บอกเอง
เขาให้ไปประชุม
อืม
ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ยแม่ง Enderman วะใครยิงธนูมา ใครจะใช้ธนูยิงนะ
เราไม่ได้ยิง
Enderman แม่งอะ
มันอยู่ในเกาะเก่าเว้ย
เออ Enderman อะเพราะเราอยู่
มันก็แหลกที่ควาย
อือหือว่าใครวะ
ไม่ได้ว่าพี่เออ เดี๋ยวจะไปหา เราจะบินไปแล้วนะเราจะ
ไอ้หัวหน้า Enderman แม่งก็ว้าไปไหนจัง
เราจะกลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้วตอนนั้น
ไอ้นี่แม่งไอ้ตัวไอ้บิ๊กมันไอ้บิ๊ก Enderman นี่
โอ้เจ็บชิบหายเยอะ
ฮะอู้ตาย
เจ็บ
โอ้โหย
แล้วแต่มึงกูไม่สนใจกูสนใจของกินนี่แหละ
อือหือ เอาสนใจของกินละ
เดี๋ยวก่อนเอาเครื่องต่อใจก่อนเถอะ
มัน warp ได้ Enderman อะ
แต่ถึงมันติดใจมันวางไม่ได้หรอก
มันอาจจะ warp ได้ก็ได้ โคตรตุกอะตอนนี้โอ้โหท่านผู้ชมดูไม่รู้เรื่องแน่
เออ ก็ไอเอ็นแม่นั่นมาเกาะเนี่ยโถ่
มันขยายกันเร็วมาก เดี๋ยวหาบอสมัน
มาดิเราเป็นสไปเดอร์แมน
รีบกันหาบอสเดี๋ยวมันผลิตอีก
เออเห็นไหมแมงมุมไหมเนี่ย
นะ
เห็นไหม
ไม่เห็น
เออตามใจ
แต่ตอนเนี้ย
เออเราจะตายแล้วเนี่ย
โอ้โห มันอยู่ตรงนู้นบิ๊ก Enderman
ไปแล้วกลัวจังเลยเพียร มาช่วยหน่อยดิเรากลัว
เอาไปดิ เราสู้นี่อยู่บิ๊ก Enderman เรากำลังจะมาสู้อยู่นี่เราสู้อยู่อ้าวเย้โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับติดตามคลิปใหม่ๆ part หน้าอาจจะรีวิวอีกสองตัวนะฮะก็จบ part ไปในที่สุด
เออ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ซีรีส์ซีรีส์เลยครับ